สวัสดีครับ ผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 256 เนาะ อันนี้ PCX อีกคันนะมาติดรถ ขับได้ประมาณ 12,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการขโมยกันนะครับ เดี๋ยวจะปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับ ปิดแล้วการขโมยผม พิเศษชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ กดล็อกค้างไว้นะครับ 4 วิ แล้วปล่อย ถ้าปล่อยปุ๊บจะไม่มีเสียงใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้าน จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้แปรกุญแจผี สมมุติกุญแจเรามืดเลยเนาะ สมมุตินี่กุญแจเรานะครับ แทง สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถไว้ มีคนขโมยรถเรา ลองบีบเบรกนี่กำลัง สมมุติมีคนมาขโมยรถเรานะครับ ปุ๊บ เราเห็นพอดี เฮ้ย เขาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อก รถจะดับ บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ก็การขโมยติดไปอีกคันเนาะ PCX 150i ราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ 1 ปีครับ โอเคครับผมครับ